จะมีวิธีการจัดการยังไงกับความคิด การที่เราชอบไปดึงเอาเรื่องคนนั้นคนนี้มาใส่ใจในใส่สมอง แล้วก็วนไปแบบนี้เป็นประจำ พอวางได้ไม่นานก็ มาวิจารณ์ครอบครัว มึงก็อย่าไปวิจารณ์ดิ ทำไมมึงต้องไปทำอะไรไปสร้าง ก็กูบอกอยู่นี่ไงว่าไม่สร้างเหตุมันก็ไม่ทุกข์คำถามคือมึงไปสร้างเหตุทำไม เรื่องของมึงหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่กลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง ทุกวันเนี่ยมึงทุกข์กันเรื่องชาวบ้านเพราะอะไรก็มึงสาระแน ที่มึงป่วยกันเป็นโรคนู้นโรคนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะมึงสาระแน หรือไม่จริง มึงอย่ามาเถียงนะที่มึงเป็นปัญหากันทุกวันนี้เพราะมึงทุกข์กันทุกวันเนี่ยเพราะมึงสาระแนไงใครเถียงกูเถียงมาสิ อ้าวอาจารย์ก็หนูปรารถนาอยากให้เขาได้ดีอ้าวเขาอยากมึงอยากให้เขาได้ดีแต่เขาไม่อยากได้ความหวังดีจากมึงอ่ะเรียกว่าสาระแนไหม สาระแน เขาขอความเห็นมึงหรือเปล่าไม่อ้าวสาระแน เขายังไม่ต้องการความสุขมึงจะเอาความสุขไปยัดเยียดให้เขาทำไม คนไม่ต้องการรวยมึงจะเอาความรวยไปยัดเยียดเขาทำไม คนไม่ต้องการได้ดีมึงจะเอาความได้ดีไปยัดเยียดเขาทำหอกอะไร มึงอย่ามาพูดว่าเจตนาดีมึงอย่ามาพูดว่าเจตปรารถนาดีไม่ต้องสาระแน มึงปรารถนาดีมึงเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องดีมากๆเลยต่อสังคมในโลกแต่มึงต้องมั่นใจว่ามึงไม่ทุกข์ ถ้ามึงจะปรารถนาดีต่อใครมึงต้องมั่นใจว่ามึงไม่ทุกข์ ถ้ามึงปรารถนาดีต่อใครแล้วมึงทุกข์มึงเลิกปรารถนาดี พระพุทธเจ้าสอนให้มึงเอาเป็นตัวมึงก่อน ตัวมึงยังดีไม่ได้มึงจะไปช่วยเหลือใครได้ คำว่าดีไม่ได้กูไม่ได้หมายความว่ามึงต้องประสบความสำเร็จ มึงยังปรารถนาดีกับตัวเองไม่ได้มึงยังวางใจตัวเองไม่ได้ มึงจำไว้นะคนจะช่วยเหลือใครได้ต้องไม่เดือดร้อนแก่ตัวเอง ทั้งทางกายและทางใจมึงคิดว่าคนที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย ทำไมเขาถึงลงไปช่วยกันได้เพราะเขาไม่ทุกข์ เขาไม่เดือดเนื้อร้อนใจในการให้เงินให้ทองบริจาคทรัพย์ และเขาสามารถลงไปช่วยลงไปดำน้ำลงไปช่วยคนอะไรต่างๆแต่เขาไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์ใจไม่ได้อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา คนแบบเนี้ยเป็นคนที่ช่วยเหลือใครแล้วเขาไม่ทุกข์แต่เขามีความสุขในการช่วยเหลือ ใครเต็มใจให้เขาช่วยเขาจะช่วยใครไม่เต็มใจเขาช่วยเขาจะเดินออกมาดีๆแล้วเขาจะไม่รู้สึกอะไรเพราะเขาจะคิดว่าเอาเหตุปัจจัยที่คนไม่อยากเต็มใจเราช่วยไปช่วยเหลือคนที่เขาเต็มใจดีกว่า พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าถ้ามึงยังอยากให้เกิดประโยชน์ขึ้นแก่บุคคลอื่นเนี่ยมึงต้องเกิดประโยชน์แก่ตัวเองก่อน ไม่ใช่มึงจะไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกชัดเจนเลยการที่มึงปรารถนาดีกับคนอื่นมึงต้องทำที่ตัวเองก่อน เมื่อทำดีแล้วประโยชน์ที่มึงได้แก่ตัวเองมันจะส่งถึงแก่คนอื่นด้วย มึงจะปรารถนาดีให้กับตัวเองมึงก็เริ่มต้นทำที่ตัวเอง แม้มึงจะปรารถนาดีถึงคนอื่นมึงก็ต้องเริ่มทำที่ตัวเอง กูถามว่ามึงไม่มีตังค์มึงจะเอาเงินไปช่วยใครได้มึงต้องไปทำตัวเองให้มีตังค์ก่อนมึงถึงจะเอาตังค์ที่มึงเหลือเฟือดีแล้วเนี่ยไปบริจาคแก่คนอื่นได้ ใช่ไหม